สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้เกินปีละ อาการก็คิดว่าดีขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่หายใจไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง สาม วิธีไม่ให้กลับมาเป็นกรดไหลย้อนอีกนะครับ อ่า ก็บอกว่าข้อมูลที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็เคยพูดไปในคลิปเก่าๆแล้ว แต่ว่าก็นำมาพูดซ้ำอีกนะครับผม เผื่อคนมาเจอคลิปนี้ครั้งแรกนะฮะ ก็ก็ต้องบอกว่าการป้องกันไม่ให้กรดไหลย้อนกลับมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่รับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต่อไปเนี่ย นี่คือสามวิธีที่ช่วยช่วยลดโอกาสการกลับมาเป็นกรดไหลย้อนนะครับอ่ะ ผมก็ทำตามมาเรียบร้อยครับผม มั่นใจผ่านผ่านผมมาละวิธีพวกนี้ช่วยได้แน่นอนจริงๆครับ หนึ่งนะครับผม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับ นี่เป็นวิธีที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าอ่าแล้วก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงชั่วคราวเนี่ยไม่ช่วยอะไรนะผม มันต้องคุมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสักพักเลยครับผมประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยนะ ทำให้เป็นนิสัยเลย คิดว่าอาการดีขึ้นแน่นอนครับผม ก็ต้องพวกควบคุมน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเกินเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญ คือเราต้องลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของของน้ำหนักตัวเองของส่วนสูงตัวเองนะครับ คือถ้าเราลดน้ำหนักได้เนี่ยมันจะช่วยลดแรงดันในช่องท้อง ลดอากาศการกรดไหลย้อนเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่า แล้วก็รับประทานอาหารอย่างถูกวิธีนะฮะ ผมคิดว่าสำคัญเลยอ่ะไอ้พวกการกินข้าวการกินอาหารเนี่ย ก็ลองทานอาหารมื้อเล็กๆหลายๆมื้อ แทนที่อาหารมื้อใหญ่นะครับผม แต่ถ้าใครไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ก็เลือกที่จะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดที่สุดก็ได้ ก็แล้วก็ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารพวกรสจัดอาหารมันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช็อกโกแลต อาหารที่มีความเป็นกรดสูงอะไรเงี้ยผลไม้ผักที่มันเพิ่มกรดได้ แต่ว่าถ้าจำเยอะจำไม่ไหวไม่เป็นไรหลีกเลี่ยงอาหารมันๆก็พอคิดแค่นี้ง่ายๆเลยหลีกเลี่ยงอาหารมันๆของหวานประมาณนี้กินได้แต่กินน้อยๆนะฮะพวกของมันๆเนี่ย กินบุฟเฟ่ก็แค่นานๆทีนะครับผมผมอ่ะมีอาการกรดไหลย้อนกำเริบอ่ะเพราะว่ากลับมากินบุฟเฟ่นี่นะผมผมกินบุฟเฟ่นี่อาทิตย์ละ สองสาม ครั้งอ่ะเอออาการผมเลยกำเริบครับ สองนะครับผมเลิกสูบบุหรี่แล้วก็ของมึนเมานะครับ ควันบุหรี่เนี่ยสามารถทำลายเยื่อบุหลอดอาหารเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผม ก็ส่วนใครไม่ดื่มไม่สูบก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมก็ข้ามไปข้อที่สามเลยนะฮะ ข้อสามนะครับผม จริงๆไอ้ไอ้เรื่องนี้มันควรมาอยู่ข้อหนึ่งเนาะแต่อย่างผมอยากจะบอกว่าก่อนนอนเนี่ยไม่ควรกินอะไรนะครับ หรือว่างดมื้อดึกไปเลย เพราะว่าเมื่อเรากินเสร็จอะแล้วเราก็ต้องนอนใช่ไหมกินมื้อดึกเนี่ย คือมันก็ไม่ต่างอะไรกับการกินแล้วนอนเลย การกินแล้วนอนทันทีเลยเนี่ย มันก็ทำให้กรดในกระเพาะของเราย้อนกลับย้อนมาที่คอย้อนมาที่อกได้ง่ายกว่าเดิม มันก็ทำให้เราแสบอกแสบ คอก็ไม่ต่างมันมันคืออาการของกรดไหลย้อนเลยครับผม แล้วก็มันทำให้การกรดไหลย้อนของเราเรื้อรังด้วย ดังนั้น งดมื้อดึกหรือการกินแล้วนอนเนี่ยดีดีที่สุดนะครับผม ถ้าจากถ้าหากจะกินแล้วนอนเลย มันต้องรอถึงสามถึงสี่ชั่วโมงเลยนะ จริงๆตามทฤษฎีเนี่ยสามชั่วโมง แต่ว่าคุณหมอของผมบอกว่าสี่ชั่วโมงไปเลย คือกินแล้วก็นั่งนั่งปกติไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องนอนอ่ะอ่า ดังนั้นการกินมื้อดึกก็งดไปเลยดีกว่านะครับผม คือถ้าหากทำตามสามข้อนี้ได้เนี่ยอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าการกรดไหลย้อนของคุณเนี่ยดีขึ้นแน่นอนไม่กลับมาเป็นซ้ำได้อย่างแน่นอนครับผมอ่า ก็แต่ว่าสำหรับคนที่มีการกรดไหลย้อนกำเริบรุนแรงอยู่นะครับ ก็ลองบรรเทาด้วยกาฟิสคอนก็ได้นะครับผม หาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปนะฮะก็หรือว่าซื้อตรงตะกร้านี้ก็ได้ ก็ อืมมันจะเข้าลิงก์ไปที่ Shopee นะฮะก็ซื้อผ่านทาง Shopee ได้เลยครับผม ก็พอทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ